สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ มาดูกันสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะ ในวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเราในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเมื่อนักเรียนชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันได้ค่ะ โดยที่ตัวเศษเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ อ่าก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนการอ่านและการเขียนเศษส่วนกันก่อนค่ะ โดยการเขียนเศษส่วนนะคะ เป็นการเขียนแสดงจำนวนนะคะ ประกอบไปด้วยตัวเศษและตัวส่วนค่ะ และก็จะมีเครื่องหมายคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัวเศษนะคะ จะอยู่ด้านบนของเส้นกั้นนะคะ จะแสดงจำนวนส่วนที่กล่าวถึงค่ะ หรืออาจจะเป็นจำนวนส่วนที่เราระบายสีค่ะ ส่วนตัวส่วนนะคะ เราจะแสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดค่ะ ทบทวนนะคะ ในเรื่องของการอ่านและการเขียนเนาะ คุณครูมีรูปสี่เหลี่ยมมาให้เราทั้งหมดหนึ่งรูปด้วยกัน และคุณครูน้ำก็ทำการแบ่งรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ออกเป็นทั้งหมดห้าส่วนด้วยกันค่ะ เด็กๆเรามาดูนะคะว่าส่วนที่คุณครูน้ำระบายสีเนี่ย มันระบายไปทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะคะ เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนแสดงของจำนวนของส่วนที่ระบายสีได้คือเศษสามส่วนห้าค่ะ นะคะ อ่านว่าเศษสามส่วนห้าค่ะ โดยมีเลขสามนะคะ เป็นตัวเศษหรือเป็นส่วนที่เราระบายสีนะคะ และเลขห้าเป็นตัวส่วน เลขห้าเนี่ยจะแสดงจำนวนชิ้นที่เราแบ่งทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะ คุณน้ำมีรูปหกเหลี่ยมหนึ่งรูปนะคะ โดยหกเหลี่ยมของคุณครูเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นหกส่วนที่เท่าๆกันนะคะ และคุณครูก็ระบายสีไปทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน คุณครูสามารถเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีนะคะ เป็นเศษสองส่วนหกค่ะ อ่านว่าเศษสองส่วนหกนะคะ เลขสองเป็นตัวเศษนั่นเองค่ะ ตัวเศษหรือส่วนที่เราระบายสีนั่นเองค่ะ และเลขหกเป็นตัวส่วนค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในวันนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณน้ำก็จะมาสอนในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ โดยนะคะ ตัวส่วนเท่ากันคุณน้ำยกตัวอย่าง โหลแก้วความจุหนึ่งลิตรนะคะ มีนะผลไม้บรรจุดังนี้ค่ะ ชนิดแรกนะคะ เป็นน้ำส้มค่ะ คุณน้ำแบ่งโหลออกนะคะ ในหนึ่งโหลเนี่ย คุณน้ำแบ่งออกเป็นห้าส่วนด้วยกันนะคะ โดยน้ำส้มเนี่ยมีทั้งหมดเศษสองส่วนห้าลิตรค่ะ ชนิดที่สองนะคะ เป็นน้ำฝรั่งค่ะ น้ำฝรั่งคุณครูน้ำมีอยู่ทั้งหมดเศษสามส่วนห้าลิตรค่ะ และน้ำผลไม้ชนิดสุดท้ายก็คือน้ำสับปะรดค่ะ น้ำสับปะรดของครูน้ำมีทั้งหมดเศษสี่ส่วนห้าลิตรค่ะ โดยนะคะเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราดูภาพนะคะ เราก็จะสามารถดูออกเลยว่ามีน้ำชนิดไหนที่มีน้อยที่สุด และมีน้ำผลไม้ชนิดไหนมีปริมาตรเยอะที่สุดค่ะ เรามาดูนะคะ พิจารณาระดับน้ำผลไม้ในโหลนะคะ จากน้ำส้มนะคะ เรามีน้ำส้มอยู่เศษสองส่วนห้าลิตรนะคะ มีปริมาตรน้อยกว่าน้ำฝรั่งนะคะ ซึ่งเราดูเราดูสีส้ม ปริมาตรสีส้มกับปริมาตรสีเขียวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสีส้มเนี่ยมันน้อยกว่าสีเขียว สีเขียวซึ่งเป็นน้ำฝรั่งใช่ไหมคะ มีปริมาตรอยู่เศษสามส่วนห้าลิตร เพราะฉะนั้นน้ำส้มน้อยกว่าน้ำฝรั่งค่ะ หรือในทางกลับกัน ถ้าเราเปรียบเทียบเอาน้ำฝรั่งขึ้นก่อน น้ำฝรั่งเรามีทั้งหมดสามในห้าใช่ไหมคะ หรือเศษสามส่วนห้าลิตร ก็จะมีปริมาตรที่มากกว่าน้ำส้มนะคะ ซึ่งน้ำส้มเรามีอยู่แค่เศษสองส่วนห้าลิตรค่ะ หรือถ้าเราทำการเปรียบเทียบน้ำสับปะรดล่ะ น้ำสับปะรดของเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเศษสี่ส่วนห้าลิตรนะคะ ซึ่งเราเปรียบเทียบกับน้ำฝรั่งเนาะ น้ำฝรั่งเรามีอยู่เศษสามส่วนห้าลิตร เราลองดูน้ำสีเหลืองๆกับน้ำสีเขียวเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าปริมาณปริมาตรสีเหลืองเนี่ยจะมากกว่าปริมาตรของน้ำสีเขียวก็คือน้ำฝรั่งเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำสับปะรดเนี่ยมีปริมาตรมากกว่าน้ำฝรั่งที่มีอยู่เศษสามส่วนห้าลิตรค่ะ หรือในทางกลับกันนะคะ เราเอาน้ำฝรั่งขึ้นก่อน น้ำฝรั่งเศษสามส่วนห้าลิตร ก็จะมีปริมาตรที่น้อยกว่าน้ำสับปะรดที่มีปริมาตรอยู่เศษสี่ส่วนห้าลิตรค่ะ เราสามารถเปรียบเทียบสีได้เลย ทำไมถึงเราดูสีแล้วเราเปรียบเทียบได้เลย เพราะภาชนะที่เราใส่นะคะ เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะว่าภาชนะที่ใส่น้ำส้ม น้ำฝรั่ง แล้วก็น้ำสับปะรดเนี่ยจะเท่ากันทุกชนิดเลยนะคะ เราเลยสามารถเปรียบเทียบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คุณครูน้ำมีรูปภาพสี่เหลี่ยมมาทั้งหมด สอง รูปภาพด้วยกันนะคะ รูปภาพแต่ละรูปเนี่ยคุณน้ำแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนเท่าๆกันนะคะ เรามาดูรูปแรกที่มีสีส้มนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีได้คือ เศษสองส่วนสี่ค่ะ เพราะว่าเราระบายสีสองส่วนนะคะ จากทั้งหมดสี่ส่วน ก็เลยกลายเป็นเศษสองส่วนสี่ค่ะ และด้านล่างที่เป็นสีเขียวนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนได้คือเศษสามส่วนสี่ค่ะ ทำไมถึงเป็นเศษสามส่วนสี่เอ่ย เพราะคุณครูระบายสีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นเศษสามส่วนสี่ค่ะ เรามาดูนะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบเราจะเห็นได้ว่าเศษสองส่วนสี่เนี่ย ดูนะคะ รูปสีส้มนะคะ เศษสองส่วนสี่มีค่าน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ค่ะ เพราะจากการเปรียบเทียบนะคะ เราเห็นส่วนที่ระบายสีใช่ไหม อ่า ส่วนด้านล่างเนี่ยมันมีปริมาตรที่เยอะกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถเขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์คือเศษสองส่วนสี่และก็เครื่องหมายน้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ค่ะ หรือนะคะ เราสามารถเปรียบเทียบได้คือเศษสามส่วนสี่มากกว่าเศษสองส่วนสี่ค่ะ เราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ได้เลยค่ะ เศษสามส่วนสี่มากกว่านะคะ เศษสองส่วนสี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลย ตัวอย่างถัดไปนะคะ คุณน้ำกำหนดรูปมาสองรูปเช่นเดิมนะคะ โดยคุณครูเนี่ย จะเปรียบเทียบสีฟ้ากับสีชมพูเนาะ เรามาดูกันก่อนเลยว่า อ่า สี่เหลี่ยมด้านบนที่มีแถบสีฟ้าเนี่ยสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ที่เขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนสามก็คือเราแบ่งรูปออกเป็นทั้งหมดสามส่วนด้วยกันใช่ไหมเอ่ย และเราระบายสีไปแค่หนึ่งส่วนนะคะ ก็เลยกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ ส่วนรูปสีชมพูนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนแทนส่วนที่ระบายสีได้คือเศษสองส่วนสามค่ะ เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบนะคะ ดูจากตาเปล่าได้เลยว่าสีฟ้าเนี่ยมีปริมาณที่น้อยกว่าสีชมพูใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสามน้อยกว่าเศษสองส่วนสามค่ะ หรือสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ อ่า หรือในทางกลับกันสีชมพูใช่ไหม เราดูตาเปล่าก่อนว่าสีชมพูเนี่ยมันมากกว่าสีฟ้า สีชมพูเราแทนด้วยอะไร เราแทนด้วยเศษสองส่วนสามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเศษสองส่วนสามมากกว่าสีฟ้า สีฟ้าคือเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ เราสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูข้อถัดไปกัน ข้อถัดไปนะคะ หนูเห็นไหมว่าคุณครูก็เปรียบเทียบรูปสองรูปเช่นเดิมนะคะ แต่คุณครูเนี่ยเพิ่มแบ่งสี่เหลี่ยมนะคะ ออกเป็นย่อยๆด้วยกันทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด แบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนด้วยกันค่ะ โดยภาพแรกที่เป็นสีเหลืองนะคะ คุณครูระบายสีไปทั้งหมด ห้า ส่วนด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนที่ระบายสีได้คือเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ ส่วนสีชมพูอ่อนด้านล่างนะคะ คุณน้ำระบายสีไปทั้งหมด สาม ส่วนใน เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูเขียนแทนเศษส่วนได้คือเศษสามส่วนเจ็ดค่ะ อ่ะ นักเรียนลองมาดูนะคะ แค่มองด้วยตาเปล่าเนาะ มองด้วยตาเปล่า เราจะเห็นได้ว่าสีเหลืองเนี่ยมันมากกว่าสีชมพูแน่นอน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสีเหลืองแทนด้วยเลขอะไรล่ะ สีเหลืองแทนด้วยเศษห้าส่วนเจ็ดมากกว่าเศษสามส่วนเจ็ด สามารถเขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในทางกลับกันเราเห็นสีชมพูเนี่ยมันน้อยกว่าสีเหลืองใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่าเศษสามส่วนเจ็ดมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ และสามารถเขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์การเปรียบเทียบได้ดังนี้เลย จากการที่เราศึกษาตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เราสามารถสรุปการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนที่เท่ากันได้ดังนี้ค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ เราจะให้ดูที่ตัวเศษค่ะ นะคะ ถ้าตัวเศษของเศษส่วนใดมากกว่านะคะ แสดงว่าเศษส่วนนั้นจะมากกว่าค่ะ ตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบนนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเจ็ดเนี่ยมันมากกว่าสองนะคะ เราจะเปรียบเทียบสองตัวนี้เนาะ เจ็ดมันมีค่ามากกว่าสอง เพราะฉะนั้นเศษเจ็ดส่วนสิบจึงมากกว่าเศษสองส่วนสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้กันเลยดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าคุณครูมีรูปมาแล้วคุณน้ำแบ่งออกเป็นทั้งหมดเจ็ดส่วนด้วยกันใช่ไหมเอ่ย อ่า สีเหลืองนะคะคือเศษห้าส่วนเจ็ด ส่วนสีชมพูก็คือเศษสามส่วนเจ็ด เด็กๆจะใส่เครื่องหมายอะไรดีเอ่ย มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ เราเปรียบเทียบเนาะ เราจะดูนะคะ ในกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันก็คือข้างล่างเนี่ย ตัวล่างเนี่ยเป็นเจ็ดเหมือนกัน เราเปรียบเทียบเลขห้ากับเลขสามได้เลยจ้ะ และเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่าค่ะ เพราะห้ามากกว่าสามนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ คุณน้ำแบ่งออกเป็น ห้าส่วนเท่าๆกันค่ะ โดยด้านบนนะคะ ระบายสีคือเศษสี่ส่วนห้าค่ะ และด้านล่างที่เป็นสีเขียวคือเศษสามส่วนห้าค่ะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามีรูปภาพมองด้วยตาเปล่าเราก็จะรู้เลยว่าเศษสี่ส่วนห้านั้นมากกว่าเศษสามส่วนห้าค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ อุ๊ย ข้อที่สามไม่มีให้เราดูแล้ว ไม่มีรูปให้เราดูแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงเอ่ยว่าตัวไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ให้นักเรียนดูเลขด้านบนนะคะ คือตัวเศษนะ ในกรณีที่ตัวด้านล่างเนี่ย ตัวส่วนเท่ากัน เราสามารถดูเศษได้เลย เราเปรียบเทียบเลขหนึ่งกับเลขสองได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าหนึ่งน้อยกว่าสอง เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองจึงน้อยกว่าเศษสองส่วนสองค่ะ เรามาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ คุณน้ำมีเศษส่วนก็คือเศษสองส่วนเจ็ดกับเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ โดยเรามีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ก็คือเลขเจ็ดนะคะ เหมือนกันเห็นไหมเอ่ย เราสามารถนำตัวเลขที่อยู่ด้านบนเส้นกันนะคะ ก็คือเลขสองกับเลขห้าเนี่ย เอามาเปรียบเทียบกันได้เลย เราจะเห็นได้ว่าเลขสองเนี่ยมีค่าน้อยกว่าเลขห้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบว่าเศษสองส่วนเจ็ดมีค่าน้อยกว่าเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คุณน้ำมีเศษส่วนมาให้ก็คือเศษแปดส่วนเก้าแล้วก็เศษสี่ส่วนเก้าค่ะ โดยตัวส่วนเราเท่ากันนะคะ เห็นไหม ตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างเส้นกัน คือเลขเก้าเหมือนกัน ให้นักเรียนเอาตัวที่อยู่ด้านบนก็คือเลขแปดกับเลขสี่มาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเลขแปดเนี่ยมีค่ามากกว่าเลขสี่ เพราะฉะนั้นเศษแปดส่วนเก้ามีค่ามากกว่าเศษสี่ส่วนเก้าค่ะ วันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันค่ะ และวันนี้นะคะก็มีภาระงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นป สาม เล่มที่หนึ่งนะคะทำด้วยกันทั้งหมดสองหน้าด้วยกันค่ะ คือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามและหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ค่ะ วันนี้คุณน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ บ๊ายบาย